สาวเต่างอยละคอยอ้ายเต่างอยละคอยอ้ายเต่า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 งอย
Oh my God!
ลุงพลป้าแตนกำลังจะขึ้นเครื่องนะฮะก็เลยได้คุยเรื่องงานกันวันนี้โอ้โหงานเยอะมากมันเป็นโอกาสนะฮะของป้าแตนและลุงพลแล้วนะครับไม่ใช่ฉวยโอกาสนะฮะเพราะว่างานเหล่านี้มันจะเป็นความภาคภูมิใจของทั้งคู่ที่ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก็บอกทำไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดคดีซามีคดีใหม่มา เราก็จะเงียบซาสุดท้าย เปรียบเปรยมันก็เหมือนกับหมาหัวเน่าไม่มีใครสนใจนะฮะก็เลยบอกว่ารีบรับทำมันเป็นโอกาสมาถึงแล้วนะฮะตรงนี้แล้วแต่ละงานได้เงินเป็นหลักหมื่นรวมสิริแล้วนะฮะก็เกือบโหเกือบแสนได้ก็จะมีนะฮะ งานแรกนะฮะ เล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลงคนเดียวในดวงใจของศิลปินธันวาราศีธนูนะฮะเล่นคู่กับพี่อุ๊บเองนะฮะ พร้อมด้วยป้าแตนรับเชิญด้วยนะครับกำหนดถ่ายทำประมาณเดือนกันยายนไปปลายเดือนอากาศกำลังดีเลยไปถ่ายทำที่บ้านกกอกซึ่งในเนื้อเรื่องมันจะเน้นเรื่องราวของมิตรภาพ เพื่อน รุ่นพี่รุ่นน้องคือพี่อุ๊บกับลุงลุงพลร่วมสถาบันเดียวกันนะฮะ ในเรื่องนะฮะก็จะไม่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เลยนะฮะตรงนี้ซึ่งทางลุงพลป้าแตนก็สนใจก็จะต้องมีป้าแตนรับเชิญซีนเล็กๆอ่าตอนจบด้วยนะฮะตรงนี้ก็ลุงพลก็จะได้ค่าตัว หนึ่งหมื่น บาทป้าแตนก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้เพลงคนเดียวในดวงใจอ่าเข้าไป search ดูใน YouTube ได้เพลงเพราะมากนะครับก็เป็นงานแรกงานที่สองคือการถ่าย wedding นะฮะ เป็นอ่าชุดแต่งงานชุดไทยหนึ่งชุด ชุดสูทชุดราตรียาวหนึ่งชุดถ่ายที่กกอกเลยแล้วลุงพลกับป้าแตนก็จะได้รูปสวยๆนะฮะ ย้อนความรำลึกเพราะในชีวิตเขาไม่เคยถ่าย wedding กันมาเลยนะฮะที่คุยกันนะฮะก็จะได้รูปสวยๆติดในบ้านด้วยค่าตัวนะฮะของลุงพล หนึ่งหมื่น บาทป้าแตนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะก็จะก็จะเป็นสองงานแล้วงานที่สามนะฮะคืองานเดินแบบการกุศลนะฮะอุ๊บแฟชั่นโชว์ for Dog and Cats ครั้งที่สี่จัดที่ตะวันนาพลาซ่าบางกะปิวันที่หกกันยายนนี้นะฮะซึ่งเป็นงานระลึกถึงพี่เตี้ยมชครบรอบสี่เดือนที่เสียชีวิตด้วยก็จะรวมเลยนะครับวันนี้ศิลปินดารามากันเยอะเลยนะครับเช่นสีตางสะบัดต่อคุณธันวาราศีธนูน้องแจ๋วแหววเด็กขายพวงมาลัยในตำนานใต้ทางด่วนน้องเนยบิ๊กไบค์นะฮะ รวมทั้งพี่อุ๊บวิริยะนะฮะซึ่งจะเดินอุ้มรูปพี่เตี้ยนะฮะจากเวทีมาเลยแล้วแฟนคลับพี่เตี้ยจะมาเป็นร้อยๆคนนะฮะงานนี้นะครับพร้อมด้วย ลูกศิษย์พี่อุ๊บอีกร้อยคนที่จะมาร่วมเดินแบบนะฮะก็ค่าตัวลุงพลประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะตรงนี้พร้อมด้วยค่าบินนะฮะงานที่สี่ทาง เจ เอส แอล ติดต่อพี่อุ๊บมาให้ติดต่อป้าแตนไปออกรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะฮะซึ่งจะเป็นเงาเสียงของคุณต่ายอรไทยนะฮะได้ค่าตัว หนึ่งหมื่น บาทป้าแตนกำลังตัดสินใจว่า จะโอเคหรือไม่เพราะว่านางยังรู้สึกหวั่นๆเพราะว่า กลัวจะร้องเพลงไม่จบนะตรงนี้แต่พี่อุ๊บก็บอกว่าสู้นะป้าแตนมาขนาดนี้แล้วนะเอาร้องได้แค่ไหนเอาแค่นั้นทำให้เต็มที่โอกาสมาแล้วโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆและสิ่งสำคัญคือพี่อุ๊บ ไม่ได้ให้เงินป้าแตนลุงพลฟรีนะพี่อุ๊บหางานให้มันจะได้ความภาคภูมิใจที่สุดของชีวิตแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคืองานที่มันจะอยู่ยาวนานไปกับชีวิตของเราและมันจะทำให้คนรักลุงพลด้วยว่าทั้งสองคนทำงานได้เงินมานะเราไม่ได้ไปขอใครกินฟรีๆแล้วงานทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เลยเดี๋ยวจะบินไปกกอกอาทิตย์หน้าไปเจรจาอีกครั้งหนึ่งกับลุงพลและป้าแตนนะฮะถึงงานต่างๆที่จะทำแล้วจริงๆนะฮะบอกว่า หลายคนบอกทำไมพี่อุ๊บไม่เป็นผู้จัดการลุงพลเลยบอกไม่หรอกฮะให้ป้าแตนดูแลดีแล้วพี่อุ๊บขอเป็นที่ปรึกษาลุงพลก็แล้วกันนะครับ นี่คืออัปเดตงานคร่าวๆของลุงพลกับป้าแตน